ลือหึ่ง สิงห์เจ้าท่าสอยแบ็กซ้ายล่วงหน้ามาอีกราย การเข้ามาของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคทำให้การท่าเรือ เอฟ ซี ลงสนามไม่แพ้ใครติดต่อกันมาแล้ว สิบสาม เกมรวมทุกรายการ โดยล่าสุดกำลังจะมีข่าวดีตามมา เมื่อมีรายงานว่ายอดทีมแห่งแพทสเตเดียมกำลังจะได้แบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า
มา
ซึ่งจะมีการเซ็นสัญญาหลังจากที่ซีซั่นปิดฉากลงไป
มี
แม้ว่าจะมีดาวเตะในตำแหน่งนี้แล้วสองคน ทั้งเควินดีรมรัมแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดน
แข่ง
และจตุรพัฒน์สัตย์ธรรม แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ที่เคยติดชุดใหญ่ ในรายการฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย เมื่อ สาม ปีก่อน แต่การเสริมทัพครั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มเติมประสิทธิภาพทางกราบซ้าย แม้ว่าอันที่จริง อัสนาวีมังกูวาลัม แบ็คขวากัปตันทีมชาติอินโดนีเซีย จะขยับมาเล่นได้ก็ตาม คนไทยคนแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี เปาโค้ชเตรียมลัดฟ้าตัดสินศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส เปาโค้ชศิวกรภูอุดม เตรียมตัวเดินทางไปรับหน้าที่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ในศึกโอลิมปิกเกม ณ กรุงปารีส นับเป็นคนไทยคนแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ภายใต้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคม ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาในด้านต่างๆแบบรอบด้าน โดยเฉพาะการยกระดับผู้ตัดสินไทย ล่าสุดได้อนุมัติให้ศิวกรภูอุดม ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิท ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ในการแข่งขันฟุตบอลชาย ในมหกรรมโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สำหรับการคัดเลือกครั้งนี้ มาจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า ได้เลือกผู้ตัดสินทั้งหมด แปดสิบเก้า ราย โดยแบ่งเป็นผู้ตัดสิน ยี่สิบเอ็ด ราย ผู้ช่วยผู้ตัดสิน สี่สิบสอง ราย ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ยี่สิบ ราย และผู้ตัดสินสแตนบาย หก ราย จาก สี่สิบห้า ประเทศ ในการมาทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลมหกรรมโอลิมปิกครั้งนี้ ได้หนึ่งในนั้น ก็คือศิวกรภูอุดม ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิทของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นอกจากเป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ จากหนึ่งในสองชาติของเอเชีย รวมกับกาตาร์แล้ว ยังทำให้เปาโค้ชกลายเป็นผู้ตัดสินไทยคนแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี ต่อจากอาจารย์อภิรมย์อันประเสริฐ ที่เคยทำหน้าที่ในโอลิมปิกเกม หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกา